สวัสดียามเช้าที่ ม่อนแจ่มนะครับ นี่คือ ห้องที่ผมนอนคืนนี้ เก็บของทุกอย่างออกไปหมดแล้วนะ นี่คือ ที่นอนของท่านดาบทีพ พลขับที่มารับภารกิจในชุดนี้นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันหน่อย ตรงนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะ อยู่ยามเช้าก็ประมาณนี้นะครับ จุดสูงสุดเลยของม่อนวิวงามเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ เป็นที่ พี่ๆเขากางเต็นท์กันอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ม่อนต่างๆก็ยังเปิดไฟกันอยู่นะ บรรยากาศยามเช้าที่ม่อนวิวงามนะครับ อุณหภูมิประมาณ สิบกว่าองศานะ สิบกว่ากำลังเย็นสบายไม่หนาวมาก ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นตรงนั้นเองครับ ตรงปลายดอยทางด้านนั้น ม่อนอะไรก็ไม่ทราบ ม่อนแจ่มอยู่ทางซ้ายนะ นี่ ขอบจอ ตรงนู้นไม่รู้ม่อนอะไรนะ สวยเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ข้าวต้มก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าเป็นข้าวต้มอะไร อืมผมเห็นเห็ดหอมแล้ว อ่า เป็นข้าวต้มเห็ดหอมนั่นเองนะ สดร้อนยามเช้านะครับ เดี๋ยวขอตักข้าวต้มก่อนนะ โอเค ข้าวต้มผมก็มาแล้วนะ อืม อร่อยครับ ข้าวต้ม มีพริกด้วยเห็นไหม คุณสาอยู่ด้านหลัง เมฆมันบังพระอาทิตย์นะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไปดูวิวอีกฝั่งดีกว่านะ นี่ โอเค ทีนี้ เห็นหน้านายแบบ ชัดเจนเอาก้มมาเห็นข้าวต้มกันหน่อย นี่นะครับ กินครับทำเวลา เดี๋ยวเราจะไป ผาช่อ แล้วก็แกรนด์แคนยอนเชียงใหม่ต่อ รู้สึกผมจะตักข้าวมาเยอะไปหน่อยนะ ไม่รู้จะหมดแล้วเปล่า กินข้าวต้มเสร็จลืมไปเขามีกาแฟด้วยนะ กาแฟให้กินด้วย นี่ชงมาควันขโมงชงเฉงเลย แล้วก็มีขนมปังทาเนยทาซอสมะเขือเทศด้วยนะ แล้วแต่ใครจะเลือกกินแล้วก็มีข้าวต้มเห็ดหอมที่กินให้ดูเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหม กินกาแฟแล้วก็ดูวิวนะครับ ยามเช้านะฮะ คงจะไม่ชิมให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเห็นหน้าผมบ่อยท่านจะเบื่อขี้หน้าผมนะครับ ขนกระเป๋าไปใส่รถ เดินตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะเนี่ยเช้าเช้ามีน้ำค้างนะครับเดินไม่ดีระวังมันจะพะเลิดนะฮะพะเลิดก็แปลว่าลื่นถลายสไลเดอร์นะครับเป็นภาษาเหนือนะครับพะเลิด โอเคทางชันมากนะครับ เดี๋ยวเราต้องจับคุณลำไยของเราไว้ก่อน ลำไยเต็มเลยนะ
ไม่เราก็ นี่ไงเราพยายามเอาอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เกียร์ต่ำนะ ใช้เบรกให้น้อยที่สุดครับ ใช้เบรกอย่างเดียวเดี๋ยวเบรกท่านแตกเราจะยุ่งนี่ โค้งศอกหัก หักศอกกันเลยทีเดียว
วัน
สามกิโลอ่ะลง ประมาณสามกิโลนะลงเขาชันๆแบบ
ของเอกชนครับของส่วนตัวผมแล้วเธอเป็นผู้จัดการใช่ครับเอาแล้วเธอไม่ฟรีอ่ะ
นี่ค่ะ ถึงแกรนด์แคนยอนแล้วนะ ค่าเข้าคนละห้าสิบเดี๋ยวหาที่จอดรถกันก่อน เอ๊รู้สึกเหมือนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง จากปีที่แล้วที่ผมมาเยอะเลยนะครับ อืม เท่าที่เห็นก็คือมีป้ายตรงนั้นอะป้ายใหม่นะครับ น้ำมันสีออกดำๆไปแล้วนะ ไม่เหมือนเดิมนะครับ คลิปเก่าที่ผมถ่ายไว้ น้ำยังใสอยู่เลยนะ ขณะเล่นน้ำท่านต้องสวมใส่ชูชีพตลอดเวลานะครับเป็นข้อบังคับเลย อ๋อ นี่ครับ อ๋อเขามีจุดโดดโดดน้ำให้ แต่จุดที่โดดน้ำน่ะลึกแค่ยี่สิบเมตร นะฮะที่เขาอนุญาตให้โดดน้ำ แล้วก็มีความลึกสามสิบสองเมตร ลึกที่สุดนะครับสี่สิบแปดเมตรนะครับ โอ้โห <laughs> แขกค่อนข้างจะผิดหวังนะครับ เพราะว่า น้ำมัน น้ำมันสี อย่างเงี้ยอ่ะดูกันเอาเองนะ ตอนนี้เดือน ประมาณกลางเดือนธันวาคม สองห้าห้าเก้า ค่าเข้ามาคนละห้าสิบนะครับ โอเคก็ ถือว่าถ่ายให้ท่านผู้ชมดูว่าข้างในนี้สภาพประมาณนี้เมื่อกี้คุณสาไปสอบถามมาแล้วนะฮะเนื่องจากเป็นฤดูหนาวนะน้ำจะเป็นสีโทนนี้นะครับ ถ้าเป็นฤดูร้อนนะ น้ำก็จะเป็นสีใส เขียวใสเหมือนที่ผมเคยถ่ายคลิปไปครั้งแรกนะครับ
ฮ้อนแดดจะส่อง
อืมฤดูร้อนแดดมันจะส่องแล้วก็ เกี่ยวกับแดดด้วยเหรอวะ
เป็นแบบนี้ทุกปี
เป็นแบบนี้ทุกปีนะฮะเขาว่านะฮะ นะฮะ ไม่ใช่ว่าน้ำเสียหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับ ฤดูร้อนก็ค่อยมาเที่ยวกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปผาช้อต่อนะครับ ก็ให้ดูวิวแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป ผาช้อนะ
ตังไหมถ้าเสียตังค์ตั้งแต่เรามาแล้วไม่เสีย
เอ่ออายุหกสิบไม่เสียครับ
หกสิบไง ค่ารถ หกสิบ เนี่ย
ทางเข้าผาช้อนะเป็นทางออฟโรดนะถ้า
ร้อยอันสามสิบราคารถสามสิบ
ครับ อ่า
คนละยี่สิบ
จ้า
ครับ
ห้าคนเป็นร้อยสามสิบ
สวสูงวัยไม่เสียเงินนะครับ นี่
ทีนี้สวมันสบายมากอ่ะ
อ่าถ้า
ร้อยสามสิบ
เออที่สวนสัตว์ก็เหมือนกันผมไปเอี่ยวอ่ะถ้าอายุหกสิบเพิ่งก็มาเก็บแล้วกว่าที่สวน
ถ้าเป็นปกติก็ยี่สิบ
เออเอา
สัตว์วันนี้
<laughs> ลุงอายุเท่าไหร่แล้ว
เอา
ผมมาถึงแค่
ฮะ
ถ้าผมถึงแล้วผมมาได้มานั่งนี่ละ
เอาเอาถุง
<laughs>
นี่เอาถุงนี่แบ่งมาให้ลุงหน่อยดิ
ได้ได้
แป้งกันอย่างครับผม
เดี๋ยวลำไยมาให้ลุงหน่อยลำไยครับลุง
ลำไยฮะ ครับขอบคุณนะโอ้ลำไยว่าสวย
<laughs> ปีที่แล้วมาก็เจอลุงเนาะ
ลำไยว่าสวยเราที่อันตรงนี้ก่อนวะโอ้แกเนี่ยโตโตขอบคุณน้ำใจนะครับ
<laughs>
ค่ะค่ะ
ครับเข้าไปอีกห้ากิโลเนาะ
ครับผม
เนี่ยเออเนี่ยประเดี๋ยวนี้เปิดเปิดสองที่แล้วเด้อ
ฮะ
กิ่วสะเต้นผาแดงนี่ไปแวะนี่ก่อนก็ได้
เป็นเป็นจะได้ครับ
มันมันมันก็เป็นผาเหมือนกันนะแล้วก็ผาคนละอย่างมันเป็นสวยงามคนละอย่าง
อ๋อโอเค
เนี่ยเนี่ยเนี่ยประเดี๋ยวนี้เปิดเปิดแล้วถ้าไปนี่ชักกิโลก็แวะขวาเลี้ยวขวามือเด้อ
ครับครับ
ไปกิ่วสะเต้นหน่อยฮะเด้อได้หันสามที่อยู่เนี่ย แล้วแล้วค่อยขึ้นไปผาจ้อถ้าเขาบักกลับทางนี้นะเขาไปนี่ก่อนแล้วถ้าถ้าเขาว่าบักกลับมาอันบักกลับมานี่เขาก็เลยปุ๊บเลย
อ๋อ ครับ ครับ
เราพอที่ใกล้นี่ก่อน
ครับผมโอเคไปแล้วครับลุง ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณน้ำใจ
ครับผม ติดตีไม้วะเข้าไปสักโลปลายแล้วก็เลี้ยวขวาวะ ไปเป็นทางออฟโรดนิดนึงนะ เข้ามาถึงกิ่วเสือเต้นแล้วนะครับ จะต้องเดินเข้าไปนี่นะ ห้าสิบเมตร เริ่มเห็นแล้วฮะเริ่มเห็นแล้ว เห็นแท่งหินแล้วนะครับ
เหงื่อเหงื่อเหงื่อไหล อ๋อ
โอ้
อ๋อมันก็คล้ายๆกับแพะเป็นสีแล้วใช่
นี่ไงกิ่วเสือเต้นเป็นประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวนะ ถ่ายรูปหมูหน่อย
หลังจากถ่ายรูปหมูเสร็จนะครับเราก็ไปดูด้านในกัน ขึ้นบันไดตรงนี้ ไปดูวิวทางด้านนั้นหน่อยนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังเผชิญกับความเหนื่อยอยู่ โอ้โหนี่ทางเดินลงไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เราไปตามไอ้ ตัวราว ปูนเนี่ย โอ้ มุมนี้เริ่มสวยแล้วครับ นี่เดินขึ้นมา เหนื่อยเลย โอเคไปต่อ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะเป็นลมแล้วครับ <laughs> ใกล้จะถึง อ๋อ มาถึงแค่ตรงนี้นะครับ ก็ทำมาให้นักท่องเที่ยว ถ่ายรูปนะเป็นจุดถ่ายรูปนั่นเอง
อ๋อ สวย หินสวย
ครับ โอเคก็ประมาณนี้ นะฮะ วิวกิ่วเสือเต้น ไม่เห็นมีเสือสักตัวเลยนะครับ
ไม่มีอะดีแล้ว
น่าจะมีเสือวิ่งให้เรา ถ่ายรูปเล่นกันหน่อย <laughs> นี่เพิ่งเปิดให้เข้าเป็นวันแรกนะครับที่
เหรอ อ้าวเหรอ
กิ่วเสือเต้นนะ
อ่า
เราจะจารึกไปเป็นประวัติศาสตร์
เอามา
เพราะว่าเราได้เข้ามาเป็นวัน
ว่า เปิดวันนี้วันแรก
เข้ามาในวันแรกแล้วเราก็เข้ามาเที่ยวกันเลยนะครับ
วันนี้วันแรก ขอถ่ายเดี่ยวอีกคนก่อน
เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับคุณจ๋า
เอามาถ่ายรูปโม ให้น้อง
เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่ก่อนนะเป็นที่ระลึกนะครับลำไยให้เจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ ลำไยหวานๆนะครับ <laughs> ครับผมไปแล้วครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
คนเชียงใหม่ไปกินลำไยใกล้กัน
อ่ะ ปิดปิดให้หน่อยสนง
ครับครับนี่คือบริเวณลานจอดสามนะคือจุดแรกเลยแหละ เข้ามาแล้วก็ เลี้ยวซ้ายเข้ามาจอดเลย จะเดินใกล้ที่สุดนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นทางปกติ เราจะต้องเดินขึ้น นี่นะฮะม่อนลองแหงเนี่ยผมลองมาแล้วโคตรเหนื่อยเลยนะครับ ถ้าเราอยากได้ป้ายชื่อต้องขึ้นไปด้านบนนี่ม่อนลองแหงนะฮะ รับรองว่าเกือบเป็นลม <laughs> เพราะว่าเราก็เป็นกลุ่มอ่ากลุ่มสวกันทั้งนั้น เนื่องจากสูงอายุกันเยอะแล้วนะครับ กลุ่มสวของเราก็ไปทางนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวมันเลี่ยงๆกันได้ครับเรามีความจำเป็น อันนี้กลุ่มสวครับต้องขอลัดเข้าทางนี้ <laughs> ขอเบียดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ประติมากรรมของธรรมชาติ ถูกสร้างสรรค์โดยธรรมชาตินะครับ สวยงามนะครับ แดดร้อนไปนิดนึงนะ แต่ก็คุ้มค่าที่เดินเข้ามา สี่ร้อย เมตรนะครับ นี่มุมด้านล่าง นี่ พี่เขามีบริการถ่ายรูปให้ด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
เห็นลีลาเดินนั้นดิ จับห้ามหลุดแม้แต่นิดเดียว
แผนกล้องกลับช้าๆนะครับ ให้เห็นผาช้อจากมุมบนนะฮะ แล้วตรงนี้ก็คือป้ายผาช้อ นะครับ สวยสุดยอดครับ เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเหินฟ้านะครับ เจอพี่เหินฟ้าด้วยนะเมื่อกี้โบกรถให้ผมอยู่ ดูบรรยากาศในร้านก่อนนะครับ นี่นะครับ พี่เหินฟ้ารับออเดอร์เองเลยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ เดี๋ยวดูเมนูของร้านไอ้เหินฟ้านะครับ มีอย่างห้อง มีตำปู ตำเล้าอย่างครับ
มีอย่างมีนี่มีมดกระลาบเริ่มเนี่ย
ครับ
มีข้าวนึ่งเหรอ
แล้วแต่กะ หมูน้ำตก เขานึ่งก็ได้ล้อกินหมูน้ำตกอ่ะ
กันหน้ากันเอาเอาลาบ
ที่เอาเอาหมูน้ำตก
นี่มันฟัง
สั่งแป๊บเดียวได้เลยนะครับ ชิมดูแล้วก็อร่อยมากนะครับ
กินข้าวร้านเหินฟ้าเนี่ย
แต่ขอไม่ชิมให้ดูนะเพราะว่าถ่ายไม่สะดวก
ร้านเหินฟ้า
อืม อร่อยดี
เออ เป็นคนเนี่ยกะ
มันอยู่มันอยู่ใกล้พัดลมอ่ะนะ
ผมมี
อาจจะมีเสียงลมนิดหน่อยนะครับ
ผมมีเดี๋ยว
ชิมให้ดูคำหนึ่งแล้วกัน อร่อยสุดยอดนะครับร้านเหินฟ้า
อร่อยนะ
อืม
อืม เออ
ชอบหมูน้ำตก
เออ
กำลังดีเลย อืม อร่อยอร่อยอร่อย กินไม่ดูคำนี้พอก่อนนะครับ มาแวะกินก็ได้นะร้านเหินฟ้าว่าจะลองกินก๋วยเตี๋ยวไม่ไม่ได้ลองนะเพราะว่า สั่งแต่ส้มตำกับไอ้น้ำหมูน้ำตกมา อืม
เราต้มแจ๊กเหรอ
มาตัว เดี๋ยวผมถามสัมภาษณ์พี่เหินฟ้าหน่อย
ครับ
ผมผมผมเคยหู้มานานละ
ว่า
ไอ้เหินฟ้าน้ำหนักแต่ใดเนี่ยอย่ามาหุ่นดี slender มาแล้วไปเนี่ย
<laughs> เช้าไป
ฮะแตกอ่ะ
สี่สิบไป
สี่สิบปลายนะครับ
คน slender นี่เนาะ
เห็น slender เหรอ
ครับ
ผมนี่เจ็ดสิบกว่านะครับ
โอ้
เมื่อกี้กินลาบแล้วก็
กินในห้องครับก๋วยเตี๋ยว
อ่ากินลาบแล้วก็หมูน้ำตก น้ำส้มอร่อยผ่านใช้ได้นะครับ
ครับอร่อยแล้วบอกต่อเลยนะครับ
ครับผมบอกทางมาร้านนะครับพี่เห็นว่า
เส้นที่ทางไป อ่าอินทนนท์นะครับเส้นสองตองครับเลยแยกมาสองตอง
ครับ ครับ
สองร้อยเมตรซ้ายมือติดถนนเลยครับ
โอ้โหครับผม
ถ้าเพียวอินทนนท์แวะได้ครับผม
รับรองอร่อยครับผมเดี๋ยวผมไปลง
อร่อยครับ
YouTube โปรโมทได้ให้นะครับ
ครับ
โอ้โหนี่เป็นอะไรครับเนี่ย
ที่ใส่ตังครับ
โอ้โหเงินทองมหาศาลเลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับพี่ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ